ห่วงลาวล้มละลาย หลังธนาคารไทยแห่โบกมือลา ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาข่าวข่าวเกี่ยวกับสปป.ลาวประเทศเพื่อนบ้านของเรานั้น ได้รับความสนใจขึ้นมามากขึ้นอีกครั้ง หลังจากในสังคมออนไลน์มีการพูดถึงข่าวธนาคารสี่ธนาคารจากประเทศไทย ซึ่งทยอยกันปิดสาขาและเลิกกิจการในประเทศลาว ซึ่งถูกตั้งข้อสังเกตว่าเป็นสัญญาณอันตรายว่าเศรษฐกิจลาวกำลังจะแย่ลงไปกว่านี้ และอาจเดินหน้าไปสู่การเป็นประเทศที่ผิดนัดชำระหนี้และล้มละลายอย่างศรีลังกาหรือไม่ เราเผชิญปัญหาเศรษฐกิจหนักมาตั้งแต่ปีที่แล้ว ทั้งเงินเฟ้อสูง ค่าเงินกีบอ่อนลงหนัก ขาดแคลนเงินตราต่างประเทศ และหนี้สาธารณะสูงมาก ปัญหาเศรษฐกิจของเรา เริ่มเป็นข่าวดังขึ้นมาในช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบสอง จากข่าวขาดแคลนน้ำมัน เป็นผลมาจากเงินกีบของลาวอ่อนค่าลงมาก ทำให้ลาวมีเงินไม่เพียงพอที่จะซื้อน้ำมันจากต่างประเทศ ขณะนั้นราคาน้ำมันพุ่งขึ้นสูง หลังจากรัสเซียบุกยูเครน ต้นตอปัญหาเศรษฐกิจของลาวคือ โครงสร้างเศรษฐกิจที่เปราะบาง ลาวมีหนี้สาธารณะสูงอยู่แล้วก่อนหน้านี้ เนื่องจากการร่วมทุนในโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ ในขณะที่ประเทศขาดดุลการคลังต่อเนื่อง การมีหนี้สูงในภาวะที่ทั่วโลกใช้นโยบายการเงินตึงตัว ทำให้เราได้รับผลกระทบอย่างหนัก จากการต้องจ่ายดอกเบี้ยสูงขึ้น บวกกับลาวที่มีระดับเงินทุนสำรองระหว่างประเทศต่ำ ท่ามกลางการขาดทุนบัญชีเงินเดินสะพัดอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลให้เงินกีบอ่อนค่าลง ความสนใจและความห่วงใยต่อเศรษฐกิจลาวล่าสุดนี้ มีจุดเริ่มต้นมาจากสำนักงานปกป้องเงินฝาก ธนาคารกลางแห่งสปป.ลาว Bank of Laos พี ดี อาร์ ได้เผยแพร่เอกสารลงวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันยี่สิบสาม เรื่องการสิ้นสุดการเป็นสมาชิกของสำนักงานปกป้องเงินฝากของสาขาธนาคารธุรกิจต่างประเทศจำนวนหนึ่ง ธนาคารที่มีการระบุชื่อในเอกสารดังกล่าวประกอบด้วย ธนาคารทหารไทยสาขาเวียงจันทร์ สิ้นสุดการเป็นสมาชิกของสำนักงานปกป้องเงินฝาก ธนาคารกลางแห่งสปป.ลาวตั้งแต่วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันยี่สิบเอ็ด ธนาคารกรุงศรีอยุธยา สาขาสะหวันนะเขต สิ้นสุด สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบสอง ธนาคาร ซี ไอ บี ซี ไอ เอ็ม บี ไทย สาขาเวียงจันทร์ สิ้นสุด สี่ กรกฎาคม สองพันยี่สิบสาม และธนาคารกรุงเทพ สาขาปากเซ สิ้นสุด เก้า สิงหาคม สองพันยี่สิบสาม ในเอกสารมีบางตอนระบุถึงเหตุผลการเลิกกิจการว่า สาขาของธนาคารทั้งสี่แห่งได้ยกเลิกกิจการด้วยความสมัครใจ เนื่องจากสำนักงานใหญ่ของสาขาธนาคารธุรกิจเหล่านี้ได้มีการปรับปรุงยุทธศาสตร์ในการดำเนินธุรกิจ ด้วยความที่ธนาคารเป็นธุรกิจที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องเศรษฐกิจ และธุรกิจที่ปรับตัวไวต่อแนวโน้มของเศรษฐกิจ การที่ธนาคารหลายแห่งปิดสาขาออกมาจากลาวจึงถูกมองว่าเป็นสัญญาณว่าเศรษฐกิจของลาวกำลังเลวร้ายไปกว่านี้อีกหรือไม่ หากดูตัวเลขทางเศรษฐกิจต่างๆในเวลานี้ คงต้องบอกว่าเศรษฐกิจของลาวน่าเป็นห่วงมากจริงๆ เพราะถ้าเทียบในตอนนี้กับช่วงกลางปีที่แล้ว ที่เศรษฐกิจของลาวเป็นข่าวดังขึ้นมา ตอนนี้ตัวเลขแย่ลงกว่าปีที่แล้วเกือบทุกมิติ เริ่มจากภาวะเงินเฟ้อที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของชาวลาวกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในประเทศ โดยเฉพาะคนที่ยากจนที่อยู่อาศัยอยู่ในเขตเมือง ตัวเลขอัตราเงินเฟ้อล่าสุดในเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบสาม อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดแปดศูนย์ ซึ่งดูเหมือนว่าเงินเฟ้อของลาวจะชะลอลงจากต้นปีที่สูงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ในความเป็นจริงไม่มีการชะลอลงแต่อย่างใด ตัวเลขที่ลดลงนั้นเป็นผลมาจากในช่วงต้นปีที่แล้วฐานยังต่ำ แต่เมื่อเข้าสู่กลางปี สองพันยี่สิบสอง ดัชนีราคาผู้บริโภคของลาวสูงขึ้นมากแล้ว ดังนั้นเมื่อเข้าสู่กลางปีนี้ ตัวเลขอัตราเงินเฟ้อที่เทียบกับฐานปีที่แล้ว ซึ่งสูงมากอยู่แล้วจึงลดต่ำลงจากช่วงต้นปี ตัวเลขต่อมาคือค่าเงินกีบที่อ่อนลงจนแทบไร้ค่า โดยเงินกีบของลาวเป็นสกุลเงินที่ราคาถูกที่สุด เป็นอันดับสี่ของโลกณเวลานี้ อิงจากข้อมูลการจัดอันดับของ Forbes India เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา อัตราแลกเปลี่ยนเงินกีบของ ลาวต่อเงินดอลลาร์สหรัฐอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหกจุดสามหนึ่ง กีบต่อหนึ่งดอลลาร์สหรัฐ หากเทียบย้อนกลับไปค่าเงินกีบของลาวอ่อนมาลงมาอีกจากอ่อนจนทะลุ หนึ่งหมื่นห้าพัน กีบต่อหนึ่งดอลลาร์สหรัฐเมื่อวันที่ แปด สิงหาคม สองพันยี่สิบสอง และถ้าย้อนกลับไปอีก ก่อนที่วิกฤตเศรษฐกิจของลาวจะปะทุ ค่าเงินกีบของลาวอยู่ราวๆ เก้าพัน กีบต่อหนึ่งดอลลาร์สหรัฐ แล้วลดลงเป็น หนึ่งหมื่น กีบต่อหนึ่งดอลลาร์สหรัฐในเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบเอ็ด จากนั้นก็ลดลงมาอย่างต่อเนื่อง ถึงตอนนี้เรียกว่าอ่อนลงไปกว่าเท่าตัวแล้วจากระดับปกติ ส่วนตัวเลขดุลการค้าล่าสุดของเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบสาม ลาวขาดดุลการค้า หนึ่งร้อยหกสิบหก ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพิ่มจากเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบสาม ที่ขาดดุล หนึ่งร้อยยี่สิบหก ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในระยะต่อจากนี้ ถ้าค่าเงินกีบของเรายังอ่อนลงอีก เราจะยิ่งขาดดุลการค้าในรูปของเงินกีบมากขึ้น และชาวลาวจะเดือดร้อนกับการต้องซื้อสินค้าราคาแพงยิ่งขึ้นอีก ถัดมาที่เรื่องหนี้ ซึ่งเป็นความท้าทายอย่างยิ่งสำหรับลาว ตามข้อมูลที่อัปเดตล่าสุด ณ สิ้นปี สองพันยี่สิบสอง ลาวมีหนี้สาธารณะและหนี้ภาครัฐค้ำประกันคิดเป็น หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เป็นหนี้ต่างประเทศราว หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เมื่อปีที่แล้ว ตอนที่เริ่มมีกระแสเป็นห่วงเป็นใยว่าลาวจะผิดนัดชำระหนี้และล้มละลายเหมือนศรีลังกาหรือไม่ ลาวถูกประเมินว่ายังมีช่องว่างในการกู้ยืมเงินเพื่อมาชำระหนี้ เดิมที่ครบกำหนด แต่ผ่านมาถึงตอนนี้สถานการณ์เศรษฐกิจเปลี่ยน นโยบายการเงินทั่วโลกตึงกว่าเดิม ช่องว่างของลาวก็แคบลง ลาวต้องกู้ยืมในต้นทุนที่สูงขึ้น เหมือนคนหนี้ท่วมหัวที่หากู้เงินมาหมุนยากขึ้น ต้องผ่อนจ่ายขั้นต่ำด้วยอัตราดอกเบี้ยสูงๆ วนไปไม่รู้จักจบสิ้น World Bank บอกเมื่อวันเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาว่าหนี้ของลาวอยู่ในระดับวิกฤต เป็นตัวบ่อนทำลายเสรีภาพทางเศรษฐกิจระดับมหภาค และโอกาสในการพัฒนาของลาว แนวโน้มเศรษฐกิจของลาวอยู่ภายใต้ความเสี่ยงด้านลบที่สำคัญ World Bank มองลาวโดยอธิบายว่าความเสี่ยงภายนอกที่เราต้องเผชิญคือ การเติบโตทางเศรษฐกิจและดีมานด์ที่ต่ำของประเทศต่างๆในภูมิภาคนี้ และในทางกลับกันอัตราเงินเฟ้อในประเทศพัฒนาแล้วอาจจะทำให้ อัตราดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นอีก และสร้างแรงกดดันต่อเงินกีบยิ่งขึ้นไปอีก ส่วนความเสียหายภายในมีทั้งความท้าทายในการรีไฟแนนซ์หนี้ต่างประเทศ การปฏิรูปโครงสร้างที่ล่าช้า และงบดุลของธนาคารที่ถดถอย การขาดแคลนแรงงานซึ่งอาจทำลายโอกาสในการฟื้นตัวของภาคเกษตรกรรม การผลิตและการบริการ ด้านกองทุนการเงินระหว่างประเทศ ไอ เอ็ม เอฟ กล่าวว่า ถึงถึงลาวเมื่อเดือนพฤษภาคมเช่นกันว่า เศรษฐกิจลาวมีโอกาสจะเติบโตอย่างมั่นคงในปีนี้ แต่สิ่งที่ ไอ เอ็ม เอฟ เป็นห่วงคือหนี้สาธารณะของลาวที่เป็นหนี้ต่างประเทศในสัดส่วนที่สูง ซึ่งมูลค่าในรูปเงินกีบจะเพิ่มขึ้นอย่างมากจากการที่เงินกีบอ่อนค่าลง หนี้สาธารณะได้รับการประเมินว่าไม่ยั่งยืน ไอ เอฟ เตือน และนับจากเดือนพฤษภาคมมาจนถึงตอนนี้ ตัวเลขหลายอย่างแย่ลง บ่งชี้ว่าลาวเดินอยู่บนเส้นทางที่แคบและมืดมนยิ่งกว่าเดิม ขอบคุณที่มาของข่าวจากประชาชาติธุรกิจออนไลน์ ประชาชาติ ดอทเน็ต